สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับชั้นล่างนะฮะอันนี้เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศนะเขามีของขายของกินด้วยเดี๋ยวเราจะไปซื้อของกินกันนะนี่มีร้านน้ำนะฮะ เดี๋ยวลองเดินดู กินอะไรดีกินอะไรดีอุ้ยนี่มี เอ่อครัวป้าวิไลอยู่ฝั่งทางนี้ โอ้เนี่ยข้าวคลุกกะปิ อันนี้เป็นของทอด ร้านน้ำก็มี อยู่ด้านล่างเลยนะครับอยู่ชั้นล่างสุด คั่วเป็ดตรัง อุ้ยอาหารใต้เหรอ อุ้ยเป็นอาหารใต้นาทีทองเหลือสี่สิบบาท เต็มเลย ขนม อุ้ย กินอันนี้ไหม นม น้ำตาล เยอะเลย นี่ซูชิก็มีเอ้ยกินน้ำปั่น กินน้ำปั่นแบบ กินน้ำปั่น ตอนนี้แวะมากินนะนี่นะเราสั่งเป็นน้ำมะพร้าวปั่นนะมะพร้าวปั่นแล้วก็โปโป้กินเป็นอะโวคาโดปั่นมีโยเกิร์ตโยเกิร์ตก็อร่อยนะตอนนั้นซื้อไปกินอร่อยมากเลยมันเป็นโยเกิร์ตแบบ แซ่บๆอันเนี้ย อืม นี่โอ้เนี่ย น้ำมะม่วงมะม่วงปั่นก็มีทุกคนอันนี้ซาลาเปา ด้านนี้เป็น ร้าน ข้าวเหนียว โอ้ชุดละหกสิบข้าวเหนียวกลอยอ๋อด้านหลังอ๋อเป็นด้านหลังเป็นแบบของขายทั่วไปเป็นขนม ขนมหวานอะไรต่างๆนานา เดี๋ยวให้ดู ขนม ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีน่ากินอ่ะ เหนียวมะม่วง มีเป็นผักกรอบนะครับ ด้านนี้นะครับทุกคนโอ้มีแบบว่าวุ้นด้วยเอ้ยกินวุ้นดีกว่าไหมอ่ะ น่าสนใจ นี่ขนมนมเนย ว่า เอ่ออันเนี้ยสายไหมเราเพิ่งไปกินมา นี่มีแบบลูกชิ้นด้วยนะฮะสายไหมเพิ่งไปซื้อมาจากงานที่นนทบุรีนะล่าสุดอะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะเอาอันนี้แหละ เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวซื้ออันนี้ด้วยซื้ออันนี้ไกลด้วย กิน อุ้ยเอาอันไหนดี โทษครับ เอาอันนี้ เอ่อเอามะพร้าวครับกินอันไหนอุ้ยอันนี้ไหม มันเป็นวุ้นเอาอันนี้ครับ อันนี้นี่นี่อันหนึ่งแล้วก็เอาไหม แล้วก็อันนี้ แล้วก็ รวมมิตรครับแล้วก็เอาเป็น จะอันนี้หรือมะพร้าวดี เอามะพร้าวอีกอันหนึ่งครับ <laughs> ได้ไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเอาข้าวหลามก่อน กินข้าวหลามด้วยเอ้ยอยากกินอ่ะ อ่าเอาข้าวหลาม โทษครับ เอาสีอะไร เอา เอาดำขาวอย่างละหนึ่งครับ เออดำดำหนึ่งขาวหนึ่ง <laughs> เอ โอ้เนี่ยมีแบบห่อหมกด้วยทุกคน ด้านนั้นเป็นข้าวเกรียบเห็ดหอมนะครับ เดี๋ยวเราพาไปเดินดู เนี่ยมีห่อหมกด้วยห่อหมกสุดโบราณ ห่อละหกสิบบาทแปดสิบบาท ได้ได้แล้ว โอ้เนี่ยมีข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบหวานมันปลาทอดอุ๊ย ขนมขนม ชิ้นละสามสิบบาท โอ้ยมันก็มีนะทุกคน ของกินเยอะมาก อันนั้นคือเป็นของทอดแล้วก็ขนม โอ้ยน้ำทับทิม อุ้ยมี อันนี้ด้วยอ่ะ ของกินเยอะมากเลยครับ คืออันนี้คืออยู่ในงาน เทศกาลอาหารของเซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ มีแบบว่ามีแกงมีขนมนมเนย อุ้ยกินชาไหม ชาไทย นี่อาหารเหนือก็มีน้ำพริกหนุ่มนะฮะ น้ำพริกนงน้ำพริกหนุ่มอะไรเงี้ยนะ อันนี้เป็นร้านน้ำ วิ่งเหมือนน้ำใบบัวบกเลย พาไปดูด้านนี้ นี่ โอ้ นี่คือทางไปรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ถ้าใครมาก็คือมาตรงบริเวณด้านนี้ได้เลยนะ เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่า กุ้ยช่าย อันนี้ก็มี มีของกินแบบเยอะแยะ ซูชิซูชิ เดี๋ยวลอง อุ้ยขาหมู หมูกรอบชาชาชู อุ้ยหมูกรอบชาชูชิ้นละหนึ่งร้อยบาทน่ากินมาก อ่ะอันนี้ประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือให้ดูแบบ local market นะฮะ ถ้าใครสนใจก็อยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าชั้นล่างนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นบนนะครับ ก็จะมีต้นคริสต์มาสยักษ์นะครับ แล้วก็บริเวณนี้เนี่ยก็จะมีการจัดงานขายสินค้าเหมือนกันนะ ก็เลยเดี๋ยวพาแบบทุกคนมาเดินดูบรรยากาศนะว่า ด้านบนมีอะไรบ้างอู้ เจ็ดลูกหนึ่งร้อย
นี่ก็มาอยู่ข้างบน
อืม มีแบบโอ้ยมี ร้านขายเยอะแยะเลยอุ้ยขนมอันนี้ก็น่ากิน ขนมไทย กินไหม ไหน ร้านน้ำร้านอะไรก็เต็มเลยนะทุกคน อันนี้น้ำตาลนะน้ำตาล เล็กๆน้อยๆร้านแบบเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักนะด้านนู้นก็จะเป็นแบบของคริสต์มาสอะไรเงี้ยนะ ยาวๆอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบชั้น ชั้นบนนะครับชั้นชั้น จี นะฮะ ประมาณนี้นะครับ พาเดินดูเล็กน้อย เดี๋ยวก็จะไปเดินเล่นกัน กินน้ำกัน <laughs> เฮ้ยน่ารักจังเลยตรงนี้ นี่สามสิบเก้าบาทสามอย่างหนึ่งร้อย อุ้ยน่ารักจังเลย ตอนนี้เราก็ออกจากจุดที่เป็นโซนขายอาหารนะครับมาดูเสื้อนี่ ตอนนี้เซลล์ด้วยราคาถูกด้วยห้าร้อยบาทหกร้อยบาทนะครับก็มาดูเสื้อผ้ากันเนาะเป็นช่วงสิ้นปีนะครับถ้าใครแบบว่ามีเวลาว่างก็มาเดินห้างได้นะเพราะว่าตอนนี้ห้างราคาเสื้อผ้าราคาก็ลดนี่อุ้ยนี่มีเสื้อกล้ามด้วยอันนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกคน อืมน่าสนใจเนาะ อุ้ยตรงนี้สองร้อยห้าสิบเองนี่กางเกงอ่ะ กางเกงไว้ใส่ไปอันนี้ไปเดินป่าได้นะเวลาไปเดินเขาเดินอะไรเงี้ยนะ เนี่ยเห็นไหมราคาแค่สองร้อยห้าสิบบาทเอง ใช่ปะเนี่ยติดป้ายผิดเปล่า <laughs> ของ เอช แอนด์ เอ็ม นะ แล้วก็ไปสแกนปุ๊บห้าร้อยบาท นี่สองร้อยห้าสิบบาทน่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวดูก่อน อุ้ยอันนี้มันหกร้อยเธอ เธอโกหกเราเนี่ยเธอโกหกเราเธอเห็นว่าฟอร์มอ๋อเขาบอกว่าเริ่มต้นจากสองร้อยห้าสิบบาทกางเกงก็อยู่ที่หกร้อยนะ นี่ไงเราต้องดูดีๆนะทุกคนอ่าลำดับอย่างเราเราต้องเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนี่เสื้อยืดหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปหาช้อปปิ้งก่อน ยังมีเสื้อเสื้อยืดเอาไว้ใส่ใส่แบบไป ออกทงออกทริปเนี่ยไม่ต้องแบบเอาเสื้อผ้าที่มันแบบหนาหรือว่าเอาเสื้อผ้าที่มันแบบว่าเอ่อแบบซักยากดูแลยากนะเอาเสื้อยืดอย่างเงี้ยไปทุกคนเนี่ยเนี่ยเสื้อสีแบบน้ำตาลอย่างเงี้ย ง่ายๆอุ๊ยไหล โอเคเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกัน เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ยูนิโคลนะครับทุกคน มาเดินดูสินค้าเพราะว่าป้า อุ้ยกางเกงห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เกงขาสั้นอุ้ยสวยอยู่นะ เออเนี่ย เกงขาสั้น ห้าร้อยเก้าสิบ อุ้ยเนี่ยเราก็เสื้อมีเสื้อซื้อกางเกงขาสั้นเนี่ยซื้อ ซื้อขาสั้นแบบนี้ไป ซื้อขาสั้นแบบนี้ไปใส่ อุ้ย อุ้ยสวยอยู่นะ เนี่ยซื้อขาสั้นแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อนี่แล้วก็มีเสื้อตรงนี้ หรือมีเสื้อยืดด้วย เท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบอุ้ยมันลดราคาปะ เมื่อก่อนอ่ะมันจะแพงกว่านี้อยู่นะ เนี่ย อ๋อนี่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  มันเป็นแบบเสื้อแบบว่า oversize อะทุกคน เห็นนะ โอ้เดี๋ยวซื้อเสื้อ น่าจะได้เสื้อยืดนี่ซื้อเสื้อยืดอันนี้ก่อนมันเหมือนมันลดราคานะเพราะว่าแต่ก่อนมันห้าร้อยเก้าสิบปะ เนี่ยมันเหลือสามร้อยเก้าสิบอะ ใช่ หรือว่า <laughs> เอาแล้วอันนั้นน่ะ แล้วสามร้อยเก้าสิบคืออะไร เอ้าก็ว่าอยู่ อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบ ก็แต่ก่อนเขาขายห้าร้อยเก้าสิบไงแล้วทำไมป้ายบอกว่าสามร้อยเก้าสิบ เนี่ยมันก็ห้าร้อยเก้าสิบหมดแสดงว่ามันลดราคาราคาถูกปรับลงที่แคชเชียร์ เออก็คือเอาไปจ่ายปุ๊บแคชแคชเชียร์ก็จะจ่ายให้เราสองร้อย นี่ นี่นะทุกคนตอนนี้เราอยู่บนยูนิโคถ้าสำหรับใครมาจากรถไฟฟ้านะก็เดินออกมาจากรถไฟฟ้าก็จะเจอศูนย์บริเวณ ร้านอาหารหรือว่าตรงที่เขาจัดงานขายอาหารต่างๆก่อนนะที่เรามาอันแรกนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปเดินเล่นๆเล่นๆแล้วก็ขึ้นไปด้านบนเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบริเวณของยูนิโคเนี่ยก็กว้างขวางแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินน่าจะไปท็อปไปซื้อผักซื้อของกินกันนิดหน่อยนะแล้วก็น่าจะแบบกลับแล้วนะอันนี้ให้ดูบรรยากาศแบบคร่าวๆนะแก้เหงาแก้เหงาเผื่อว่าใครไม่มีอะไรทำก็จะได้มีเอ่อคลิปดูเล่นๆนะ เดี๋ยวเดินที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับตอนนี้ อู้อาดิดาส นี่ตอนนี้เรามาที่โซนของท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเนี่ยแบบว่าของขายเยอะมากอันนี้ร้านขนม อุ้ยมีอย่างนี้ด้วย อุ้ยเขาทำเสร็จเลยมาตัดแต่ง สี่วง สามสิบบาทอันนี้ก็มีแครอท แครอทตัดแต่ง ยี่สิบห้าบาท อุ้ยพริกก็มีอ่ะ อะไรเอาผักเหรอ โอ้ อืมผักเยอะแยะคือมันมันคืออะไร เป็นจิ๊กขนมข้างในเหรอ
เออ
เป็นขนมแล้วก็เป็นละ
ที่เป็นช็อกโกแลตอะเหมือน
อ๋อนี่ไงที่เราไปซื้อกินตามร้านค้าทั่วไป อันนี้คือเป็นกล่องจิ๊กซอว์ให้ต่อ ไม่มันมันเป็นมันไม่ใช่จิ๊กปะ
อีก
ทำต่อให้มันเป็นกล่องหรือเปล่า เออมันไม่ใช่จิ๊กซอว์มันต่อให้มันเป็นกล่องอุ้ยของฝาก เอออุ้ยน่ารักมากน่ารักมากชุดเนี้ย เป็นกระเป๋า นี่ น่ารักมาก เป็นกระเป๋า ใส่ของนี่ลายนี้ก็มีอุ้ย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 จะร่วง อุ้ยเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> ซื้อซื้อใส่ปุ๊บแล้วก็ใส่ของสะพายได้นะเนี่ยอุ้ยเป็นของฝาก อ่าตอนนี้เรามาจ่ายตังค์กันนะ แหมแหม ไปเป็นแคชเชียร์ได้นะเนี่ย อันนี้ก็ เป็นทางออก ไปไปทำอะไรฟอร์จูน โอ้โห นี่ทุกคนเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปทางนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบทางเข้ารถไฟฟ้าแล้วก็เชื่อมต่อกับฟอร์จูน ตอนนี้เราก็ <laughs> ออกมาทางห้างฟอร์จูนอีกรอบนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ออกมาทางฝั่งฟอร์จูนจะเป็นประตูหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรารอก่อน ออกประตูหนึ่งแล้วก็เดินไปที่ ห้างได้เลย ไปหาซื้อของกิน โหเขาประดับไฟอยู่ ช่วงนี้กรุงเทพมหานครก็จะเริ่มแบบว่ามีความแบบเป็นสีสันอะไรขึ้นนะ เพราะว่ามันใกล้สิ้นปีใช่ไหมเขาก็จะประดับไฟตกแต่งไฟอะไรต่างๆนานากันเยอะแยะมากมายเลยทุกคน ถ้าใครบอกว่า เอ่อ อยู่กรุงเทพนี่ก็จะได้เห็นแบบบรรยากาศนะนะ ด้านหน้านึงก็มีไฟไฟไฟแบบทำไฟเต็มๆไปเดี๋ยวเราเข้าห้างกัน ตอนนี้ก็เดินเข้ามาในฟอร์จูนนะครับไปเดินเล่นกันมาระยะหนึ่งแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ถ่าย อันนี้ก็ลงมาด้านล่างก็จะแบบว่าไปหาของกินนะไปร้านขนมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้ตอนนี้เขาหนึ่งทุ่มแล้วเขาก็เริ่มทยอยปิดร้านกันแล้ว เฮ้ยมีร้านกระทะเหล็กด้วยอ่ะ อันนี้ก็เป็นเซเว่นเส้นแมคโดนัลล์เราเข้าเขตของ โลตัสนะครับ ในโซนโลตัสนี่ก็จะมีร้านขายของกินร้านอะไรเยอะแยะเลยนะ คาเซีย เหมือนมาหาแบบของกินแถวนี้ก็ได้นะเนี่ย โอเรียนทัล ร้านทองแมคโดนัลล์ พาทุกคนมาเดินเล่นเนาะ ขำๆนี่เราจะมาไหนมาร้านจะมาซื้อขนมปังร้านยามาสกินะครับ มาดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เหลืออะไรให้เราซื้อหรือเปล่าไม่รู้ นี่ไง โอ้ โห อะไร อุ้ยต้นน้อย
รสสองอัน
อืม อุ้ย น่ากิน
น่ากินอยู่นะ
อุ้ยอันนี้อันนี้อะไรไม่รู้อะ ฮอตเบรก
ไส้มันหวาน
อืม อยากกิน potato ใหญ่เลยไหมมันจะได้อิ่มอิ่ม <laughs> มีอะไรอีกอะมันหมดแล้วอะ อุ้ยของมันหมดเยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยว มีสตรอเบอรี่ครีมชีส เอาไปเลยหนึ่งอันอันสุดท้าย ฟืดหมดแล้ว
แค่นี้ไหม